ชอบใช่ไหมล่ะมาเดินเล่นแบบเนี้ยอืม <chuckles> แต่เอ๊ะ น้องกายเหรอลูกเอ็นแน่ชอบเที่ยวละสิเราน่ะใช่ไหม เอ๊ะ เออ <chuckles> อืม อืม อืมจ้ะ อาจารย์จ๊ะเอ๊ อืม
อุ๊ย หลานของคุณย่านี่น่ารักจังเลยนะคะเนี่ย <laughs> อืมว่าแต่ว่า น้องชื่ออะไรเหรอคะ
ชื่อน้องกายจ้ะ
อืมน้องกาย
<chuckles> ค่ะเห็นคุณน้าไหมลูกเย้
แล้วอายุกี่เดือนแล้วคะ
น้องอายุหกเดือน
อื
<chuckles>
ม เลี้ยงง่ายจังเลยนะคะเนี่ย <laughs> อืม
จ๊ะเอ
หนูเองอ่ะ
๋
ก็อยากจะมีลูกสักคนเหมือนกันค่ะแต่ว่า
อืม
หนูขอลองอุ้มน้องหน่อยได้ไหมคะ นะคะคุณย่า อืม
ก็ได้จ้ะ แต่ว่าอุ้มน้องระวังหน่อยนะ
ได้ค่ะ อืม
<chuckles> การู้จักไหมลูกคุณน้าลูกเอ๊ะ
ค่ะ น้องกา น่ารักจังเลย
<chuckles>
อากาศดีนะเนี่ย เออเอง
หนู ขอเด็กให้ย่าเถอะลูก
นี่คุณทำอะไรอ่ะนี่มันลูกของฉันนะ
มันจะเป็นลูกของคุณได้ยังไงอ่ะเอาเด็กคืนมาให้ย่าเถอะ
ช่วยด้วยค่ะมีคนจะขโมยลูกของหนูค่ะ
อ๋อ อ๋อ เอาเด็กคืนมาเอาเด็กคืนมานะ เอามาเอาหลานจะคืนมานะ เอามานะเออ
นี่ป้าทำอะไรอ่ะ
นี่มันหลานฉันนะ จะไปเอาหลานฉัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าเดี๋ยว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  เขาก็บอกอยู่ว่าเป็นลูกเขา
ไม่ใช่หลานฉันเป็นหลานฉัน
ป้า ป้ามีสติหน่อยสิป้าจะไปหาเรื่องคนอื่นทำไม
หยุดนะ
นี่คุณจะไปไหน เอาเด็กคืนเข้าไปเดี๋ยวนี้
นี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ย นี่มันลูกของฉันนะ
ตอนที่แย่งเด็กกันเมื่อกี้คนเป็นย่าเขาไม่กล้าใช้ความรุนแรงกับเด็กเพราะว่ากลัวหลานจะได้รับบาดเจ็บ แต่คุณกลับใช้ความรุนแรงกับเด็ก ไม่มีใครทำกับลูกหลานตัวเองแบบนี้หรอก
ก็เพราะว่าฉันกลัวมันแย่งลูกฉันไปไง
เด็กตัวแค่นี้ก่อนจะออกบ้านไปไหนอ่ะผู้ปกครองก็ต้องเตรียมของใส่กระเป๋าให้เรียบร้อย แต่กับคุณน่ะไม่ได้เตรียมอะไรเลย และส่วนผู้ชายคนนี้ พร้อมที่จะช่วยเหลือคุณโดยที่ไม่ถามอะไรจากคุณเลยสักคำ พวกคุณสองคนน่ะมันพวกเดียวกัน ไปหลอกถามข้อมูลของเด็กจากย่าของเด็กเอง กล้าหลอกลวงคนอื่นแบบนี้คุณสามารถบอกได้ไหมล่ะว่าเด็กคนนี้เกิดวันที่เท่าไหร่ และที่อยู่อ่ะอยู่ที่ไหน เอาเด็กมานี่ หลานคุณย่าค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ ถ้าไม่ได้คุณน่ะ หลานฉันคงแย่แน่เลย
ต่อไป คุณป้าก็อย่าไว้ใจคนแปลกหน้าอีกนะคะเพราะเราไม่สามารถรู้เลยว่าคนไหนคือคนดีคนไหนคือคนร้าย
ค่ะ
สำหรับคลิปในวันนี้เป็นคลิปเตือนภัยเกี่ยวกับมิจฉาชีพที่ใช้ความสงสารเพื่อให้เราเห็นใจ ฝากให้ทุกคนระมัดระวังกันด้วยนะคะ ด้วยความห่วงใยจากทีมงานก้าวไปด้วยกัน ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ